สวัสดีที่นี่ศูนย์เยาวชนเราจะพามาออกกำลังกายกันค่ะ ก่อนจะเริ่มออกกำลังกายเราก็มาเดินชมนกชมไม้กันก่อนค่ะ อันนี้เป็นดอกลีลาวดีสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยบรรยากาศตอนเย็นโคตรดีเวอร์ นี่ แล้วเราก็จะเดินวอร์มกันก่อนนะคะ ชมนกชมไม้ชมบรรยากาศเย็นๆลมพัดริมทุ่งนานะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปให้เต็มปอดกันเลยค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มวิ่งกันแล้วนะคะ ไปค่ะ พอวิ่งจนหอบได้เหงื่อแล้วเราก็มาออกกำลังกายเบาๆด้วยเครื่องเล่นของศูนย์เยาวชนนี้นะคะ มีหลากหลายเลย ดูๆๆ ไปแล้วนะ เจอกันคลิปหน้า สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายค่ะ บ๊ายบาย